ใส่แล้ว
ใส่ค่ะ
ใส่ดู
โอ้โหมีตัวการ์ตูนเยอะเลยนะสวยๆทั้งนั้นเลย ระวังจะแตกนะก่อนไปค้อมมันงั้นน่ะ
ใส่ ใส่บะ
ใส่บาตรใส่บาตร ซื้อตุ๊กตามาต้องแลกเหรียญมาให้ด้วย
ให้หมด
ใส่หมวก
หมวกใส่ไว้เดี๋ยวเป็นหวัด เดี๋ยวไม่สบายต้องใส่ไว้ดีๆเออเดี๋ยวไม่สบาย เดี๋ยวแตกจนได้แตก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 
ใส่เลย
ก่อนไม่ได้นะหลุดมือแตกเลยนะ ก่อนวางไว้ดีๆไม่ได้
ไปให้อาจารย์ไหมไปให้อาจารย์ไหมคะ
เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก
อาฮะอาจารย์
ขอบคุณครับ ให้นั่งให้นั่ง ทำไมสิ
โอ้ นอนเหมือนกอนเลยอะ
โอ้โหนี่นอนหลับ นี่นอนหลับ โอ้โหนี่ยืนนี่ยืน
เรารู้ด้วยอันนี้ยืน
น้องกรก็มานั่งนี่สินั่งอะไร
แนว
เชอแน
แนวไหนอ่ะ
ล
ไปค่ะ
อ๋อ อืมสนุกหอยทาก
กอนต้องมาคอยรดน้ำนะนั่นน่ะ
อุ้ย
เฮ้ยไม่ต้องลดก็ได้ ไม่ตายหรอก
รถเสียจ้ะ
นะ รถทำไมรถเป็นพลาสติกเฮ้ย
ต้นไม้จริงๆอาจารย์
ของจริงปะวะ ฮะ
ของจริงๆ
พลาสติกไม่ใช่เหรอ
ของจริงค่ะ
หนาหนา มานั่งนี้ถ่ายรูปคู่กัน
บาทด้วยบาทของกรน่ะ วันนี้วันนี้ไม่โดนทำโทษหรือเปล่า
อ่านี่ด้วย
บาทบาทบาทแย่
นวดเอาบาทนู้นมาบาทแฟนเขา นี่กองตั้งไว้
มันมันกันเลย
มานั่งเร็วเดี๋ยวแฟนคลับที่ทางบ้านเขาจะได้ดูว่า
มันกัน
ถ่ายส่งให้แฟนคลับเขาดูด้วยว่าเขาได้รับแล้วนี่เขาฝากมาจากชัยนาทได้หลายคนเลย อุ้ยอย่าจะตีเล่นสิครับ มีแนนด้วย